อาบน้ำยามเย็นเนาะยายเนาะยามบ่ายเนาะ รักนางใช่ไหมคะ อาบน้ำก่อนอากาศร้อนเหลือเกินเนาะ อืมอาบน้ำให้เย็นๆอาบน้ำให้ชื่นใจ ฟังเพลงไปด้วยเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เกาไม่เกาคุณยายขาไม่เอาไม่เกาไม่เกา เกาเดี๋ยวเป็นแผลไม่เอาไม่เอา เอาไว้ตรงนี้อ่ะไว้ตรงนี้อืมไม่เกานะคะ เอามา ฟังเพลงอะไรดีคะยามบ่าย โอ้เย็นแล้วเนาะสี่โมงเย็นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทางโน้นทางโน้นอืม ฟังเพลง หัวใจมีปีกแล้วกันเนาะยายเนาะ ไหนดูว่านางจะร้องจบไหมเพลงเนี้ย เอานะ ถูบู่ก่อน เพลง หัวใจมีปีกเนาะค่ะยายนะ เอานะ ถูสบู่ไปด้วยนะ ฟังเพลงนางร้องไปด้วยนะ จบหรือเปล่าเนาะเพลงนี้เนาะ หากดวงใจ ฉันมีปีกบิน เลื่อนลอยเวกินได้ ดังฝัน จะอยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินมาพลันอยู่ใกล้เธอ แต่ บัดนี้เราห่างกัน สุดกู เธอคงไม่รู้ว่าฉันพร่ำเพ้อ คำเช้า ทุกวัน ฉันเฝ้ามองมา คร่ำครวญ เรียกเธอหา ไปเรื่อยมา เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไหนดูดิอ้าวไม่เห็นมีเลยยายขา ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลยอ่ะแต่อื้อใช่ไหม อืม เอาอื้อมาอื้อมาอื้อมาแล้วก็ โอ้ย ร้องเพลงก็ไม่จบอีกแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนางจะ ไปดูท่อนสุดท้ายมันร้องยังไงนะ ท่อนสุดท้ายร้องว่ายังไงเนาะ เดี๋ยวนึกก่อนนะยายนะ ถูบู่ก่อน อืม นางนึกไม่ออกแล้ว ยายพอนึกออกไหมคะคุณยายเจ้าขา ช่วยหน่อยเร็ว ช่วยนางหน่อยเร็ว โอ้ยเอา อืมอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนาง เดี๋ยวนาง ล้างบู่ออกให้ก่อน นะคะ